เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2554 เวลา 14:30 น.คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ การจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนายธีรพงษ์โสดาศรี รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นประธานในพิธีมอบธงและตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 แก่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือรถไฟฟ้า BTS โดยมีนายสุรพงษ์ เลาหะอัญญา กรรมการและผู้อำนวยการใหญ่ สายปฏิบัติการ บริษัทระบบขนส่งมวลชนจำกัดมหาชน เป็นผู้รับมอบ ณ ชานชาลาสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิต ซึ่งกิจกรรมรับมอบธงและตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ ประกอบด้วย ตราสัญลักษณ์ไฟเบอร์กลาส ตราสัญลักษณ์ตั้งโต๊ะ ธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์ และสติกเกอร์ตราสัญลักษณ์ เพื่อนำไปประดับตกแต่งสถานที่ และอาคารสำนักงาน เป็นการเทิดพระเกียรติ และแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดทำตราสัญลักษณ์ขึ้น แล้ววันนี้เราได้รับมอบตราสัญลักษณ์จากกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ประกอบไปด้วยธงแล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็เครื่องหมายนะฮะซึ่งเราจะนำไปประดับในสถานีของเราทั้ง 30 แห่งรวมทั้งขบวนรถไฟฟ้าด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน รวมทั้งเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสนี้นะครับ
ในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ7รอบนี้นะครับกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะเป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการใหญ่ในชุดนั้นนะครับก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับทั้ง รูปแบบของสื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อสิ่งพิมพ์สื่อกิจกรรมพิเศษหรือว่าสื่อบุคคลต่างๆกระจายไปทั่วประเทศนะครับในส่วนของ สื่อที่กิจกรรมพิเศษนะครับก็คือการมอบธงและตราสัญลักษณ์นี้นะครับเราก็ได้มอบให้กับสื่อมวลชนทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับได้ใช้ในเวลาอ่านข่าวหรือเป็นสติ๊กเกอร์ ต่างๆเหล่านี้นะครับติดอย่างเช่นในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ได้นำมามอบให้กับ บริษัท ของการเดินรถไฟฟ้ามหานครที่นี่นะครับ ระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพที่นี่นะครับและในอาทิตย์หน้าเราก็จะไปมอบให้ที่การรถไฟนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มอบให้กับทางขสมก.เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเราก็มีการจัดกิจกรรมพิเศษต่างๆอื่นๆอีกมากมายนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ร่วม ชื่นชมยินดีและก็มีส่วนร่วมในการจัดงานดังกล่าวก็คิดว่าพี่น้องชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะครับก็คงจะได้รับทราบถึงพระราชกรณียกิจพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านหลากหลายรูปแบบและประเทศไทยเราโชคดีครับที่เรามีในหลวงและอยากให้พวกเราได้มาร่วมเฉลิมฉลองในปีมหามงคลนี้โดยพร้อมเพรียงกันด้วยครับ